มันใช่เหรอลุง
เอ้า จะพูดแบบนี้ได้ยังไง
215 เนี่ยนะที่ลุงว่า
ดูแบบนี้เนี่ย เรื่องหวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะข้านะ
จะไว้ใจลุงได้ไหม ก็ต้องขอทักทายทุกๆ คนอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วนะ ที่ลุงเนี่ยได้ตามหาพ่อของเด็กคนนั้น แต่ยังไม่เจอวี่แววว่าจะอยู่แถวนี้เลย ซึ่งไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยนะ ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหน แต่ยังไงลุงเนี่ยต้องตามกลับไปช่วยให้ได้ กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับสองพ่อลูก แต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ ยังหนีมาได้ และลูกของเขาเนี่ย ลุงเนี่ยนะ ได้เก็บไว้ยังกระต๊อบเก่า ซึ่งก็ผ่านมา 1 วันแล้ว ลุงเนี่ยยังไม่ได้กลับไปดูเลย แต่ว่าลุงจะขอกลับไปก่อน กลัวว่าเด็กเนี่ยจะเกิดอันตรายนะครับ ยังไง ถ้ากลับไปดูเด็กเสร็จ ลุงก็จะออกตามหาอีกรอบ แต่ว่าจะไม่กลับไปยังจุดเดิมนะ ลุงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจุดเป้าหมาย ไปสิ่งจุดที่คนเนี่ยชอบไปกัน ลุงคิดว่าน่าจะอยู่แถวบริเวณนั้นแหละ เอาเป็นว่า ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยนะ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยทุกคน หวังว่ากลับไปเนี่ยนะ เด็กเนี่ยจะปลอดภัยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันดีกว่าทุกคน ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ย ลุงจะเจอเข้ากับอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนเนี้ยลุงเนี่ยนะ จะต้องเดินกลับไปอีกไกลเลย เพราะว่าลุงเนี่ยได้ออกมาจากกระต๊อบที่ทิ้งเด็กเอาไว้เนี่ย เป็นกิโลเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อาจจะเป็นหวัดนิดๆหน่อยนะ ตอนนี้เรามาเนี่ย ก็ได้มาถึงยังแม่น้ำนะ ซึ่งน้ำเนี่ยก็เย็น เดี๋ยวลุงขอแวะพักก่อนนะ พอดีว่าเดินมาไกลเหมือนกัน ก็เพิ่งจะได้พักเอง เอ้ย เมื่อกี้เห็นปลาด้วยทุกคน มันรีบหนีเลย คือน้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะครับ ดูสิทุกคน เอาล้างดูล้างขาก่อนนะ นี่นะทุกคนนะ นี่นะมันเป็นต้นน้ำก็ไหลมาจากบนเขา ซึ่งตรงเนี้ยก็จะไหลไปในหมู่บ้านทางชนบทนะครับ ซึ่งกระต๊อบของลุงเนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราจะต้องตามน้ำลงไปแล้วก็ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็เดินออกจากป่าได้เลย แต่ลุงขอแวะพักก่อนนะ น้ำเนี่ยโคตรใสเลยทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหลไหม นี่ก็เป็นน้ำธรรมชาติตามที่ทุกคนได้ยินนี่แหละ เดี๋ยวอีกสักพักลุงจะออกเดินทางต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันต่อเลย ต้องทำเวลาหน่อยนะครับ ก็นะครับทุกคน เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นเดินไปอีกไม่ไกลเนี่ยก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยว เราเนี่ย ก็จะต้องข้ามไปยังจุดนี้นะ หลังจากนั้นก็จะถึงแล้วนะครับ เหมือนกับว่าผมเห็นใครบางคนทุกคน สวัสดีครับ นี่ใครกัน
มายืนมองอะไรหรือ หาใคร
พอดีว่ากำลังจะเดินทางกลับไปยังกระต๊อบ
โอ้ กระต๊อบ เอ็งมาทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว ลุง แล้วลุงเป็นใครล่ะ
เป็นคนแถวนี้แหละ ไม่ต้องถามเยอะ
ผมถามลุงดีๆ ทำไมลุงต้องพูดจาแบบนี้ด้วย ฮะ ถามดีๆ ลุงเป็นใคร เอา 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 ลุงเป็นอะไรเหรอ
เขาว่านั้นเยอะจังวะ
ผมว่าลุงเมาเนี่ย ลุงเมาหรือเปล่า เอาดีๆ ลุงเมาหรือเปล่า ดูจากทรงแล้วลุงน่าจะเมานะ ถือว่าทำไมถามแล้วตอบแบบนี้ ไปกินเหล้าที่ไหนมาล่ะลุง
ไม่ได้กิน
บอกมาเถอะ ผมแค่อยากรู้ แล้วลุงอยู่ในป่าคนนี้ได้ยังไง
ก็ปกติ
ผมว่าลุงเมานะเนี่ย เมาก็ยอมรับว่าเมา ไม่ต้องทำเป็นว่าไม่เมาลุง ยอมรับเถอะ
เออ ในกระเป๋าของเนี่ยมีอะไรบ้างวะ
อะไร
กระเป๋าที่เอามาเนี่ยมีอะไรให้กินบ้าง
ไม่มีอะไรเลยลุง กำลังเดินทางกลับ ของที่เอาไปก็หมดแล้ว ผมว่าลุงเนี่ย น่าจะผิดปกตินะ ใช่ไหม ลุง
อะไรนะ
ได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ย
มึงคุยกับกูเหรอ
ก็ใช่สิ ดูจากทรงแล้วลุงน่าจะผิดปกติ เป็นอะไรมา บอกมาก็ได้
ไม่ได้เป็นอะไรมา
ลุงเป็นไรก็บอกเถอะ ไม่ต้องอาย
มึงได้เอามาเปล่าวะ
เอาอะไรของลุงอีก
น้ำขาวๆ ไง
ผมถามลุงดีๆ ลุงมีอะไรไหมเนี่ย เห็นมาทีแปลกๆ ตั้งนานแล้ว
เอ้ย เอางี้ เอ็งเนี่ยเล่นหวยเปล่าวะ
ผมไม่เล่น แต่คนที่ดูอะเขาชอบเล่นกัน
โอ้ย น่าเสียดาย ข้าเนี่ย มีเลขดีๆ มาแนะนำวันนี้
เลขอะไรของลุง
215
มันใช่เหรอลุง
เอ้า จะพูดแบบนี้ได้ยังไง
215 เนี่ยนะที่ลุงว่า
ดูแบบนี้เนี่ย เรื่องหวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะข้าเนี่ย
จะไว้ใจลุงได้ไหม ถ้าพวกเธอ ถ้าแทง 215 ไป ไม่ถูกก็เสียตังค์กันสิ
เออ ก็แล้วแต่มึงจะเชื่อ
215 แน่นะลุง
เออ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่จะคิด เดี๋ยวข้าเนี่ยก็กลับไปกินน้ำก่อนเว้ย
เออ ลุงเดินทางปลอดภัย ถ้าว่า 215 ถ้าถูกเนี่ย เดี๋ยวซื้อขนมมาให้ลุงกินด้วย เดินทางปลอดภัยลุง
เออ
เดี๋ยวผมจะขอ
มึงพูดจริงนะ ขนมนะ
เออ เออ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เปล่าวะ
ให้มันถูกก่อนเถอะ 215 ของลุงอะ เดี๋ยวผมไปละ ก็ทุกคน ระหว่างทางก็เจอคนพาลนะ ที่พูดเรื่อยเปื่อย บอกว่าให้หวยลุงแต่ไม่รู้ว่าถูกไหม เอาเป็นว่าเราไปแทงกันเอานะครับ 215 ตามที่คนเมื่อกี้พูดเอา เดี๋ยวลุงเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้ว จะขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาอีก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ลุงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะไปกันต่อ